วันนี้ Apinya จะพาทุกคนไปกิน sushiro ที่ central world นะคะ เป็นสาขาแรกที่เข้ามาเปิดในเมืองไทยค่ะ ไปกันเลย วันนี้คนเยอะมากๆนะคะ เราได้คิวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คิวเรียกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ รอประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ได้คิวแล้วเดี๋ยวเราไปกินชากันค่ะ การออเดอร์ sushiro นะคะ สามารถทำได้สองแบบค่ะ เราจะเลือกเมนูที่หน้าจอก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกหยิบที่สายพานก็ได้ค่ะ ถ้าเราออเดอร์เองนะคะ เมนูของเราก็จะส่งมาทางด้านบนค่ะ แต่ถ้าเราเลือกหยิบที่สายพานก็สามารถหยิบได้เลยนะคะ ไปกินโฮตาเตะกันค่ะ เมนูออเดอร์ของเราก็มาแล้วนะคะ มีทั้งเอ็นกาวะ อิกุระ อิวาชิ แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หน้าตาเมนูก็จะประมาณนี้ ในทุกๆวันหยุดของ Apinya Apinya ไม่คิดอะไรมากค่ะ หาแต่ของกินค่ะ ได้กินของอร่อยแล้วรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆเลยนะคะ มีอะไรจับใส่ปากไปหมดเลยค่ะ
จะมากินคานิมิโซะกันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ กินกันเลย อันนี้จะเป็นคาซึโนโกะนะคะ จะเป็นไข่ปลา กินไปจะแบบกรึบๆนะคะกินกันเลย คาซึโนโกะนะคะ อันนี้แซลมอนนะคะ いただきます
วันก่อนรู้สึกว่าเสื้อผ้าแอบอึดอัดนิดนึงนะคะ กะว่าจะไดเอทค่ะ ได้ซูชิเข้าไปคือลืมไดเอทไปเลยค่ะ ในระหว่างที่เรากินนะคะ ก็รู้สึกว่าละลายตามากเลยค่ะ เพราะว่าซูชิหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมาค่ะ ทำให้มีความตื่นเต้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะมากินอีวาชิกันนะคะいただきますอร่อยมากเลยค่ะโอเค
เมนูที่ Apinya สั่งก็ยังมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ การคิดเงินของที่นี่นะคะ ก็จะคิดตามจานค่ะ จานสีแดงจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ ส่วนจานสีดำจะอยู่ที่จานละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็จานสีเทาจะอยู่ที่จานละ หกสิบ บาทนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ Apinya ก็กินไปหลายจานแล้วค่ะ สั่งเอาสั่งเอาค่ะ
อันนี้เราจะมากินคารุบิซูชินะคะ นี่ค่ะ อืม อันนี้เนื้อย่างทานคู่กับเรานะคะ
รสชาติอาหารของที่นี่ก็ถือว่าดีค่ะ คุ้มกับราคานะคะ อร่อยด้วยค่ะ คำนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
อืม โอเค อร่อยมากค่ะ เป็นไรกันเลยมั้ย อืม อร่อยมากเลยค่ะโอเค นุ่มมากค่ะ โอเค ชูโทโร่ โอเค นุ่มมาก
กินอะไรไปเอ่ย ทำไมเยอะแบบนี้